คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ไม่ได้เพียงแค่ดำเนินธุรกิจน้ำมันให้บริการแค่ในภาคพื้นดินเท่านั้นนะคะ แต่ โอ อาร์ ยังมีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานและเรือขนส่งอีกด้วยค่ะ
โดย โอ อาร์ ได้จำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานให้กับลูกค้ากลุ่มสายการบินพาณิชย์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมไปถึงน้ำมันเชื้อเพลิงเรือขนส่งและผลิตภัณฑ์หล่อลื่นสำหรับเรือขนส่งให้กับกลุ่มเรือขนส่งที่เดินเรือทั้งในประเทศและระหว่างประเทศค่ะ
นอกจากนั้นในการดำเนินธุรกิจน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานและเรือขนส่งของ โอ อาร์ ยังได้รับการยอมรับในระดับสากลอีกด้วยค่ะ